โรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคม แหล่งอบรมความรู้อันฟูเฟือง มุ่งผลิตเยาวชนไทยให้รุ่งเรือง น้ำกระเดื่องทั่วทั้งแดนไทย
โรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา
เราทุกคนลูกน้ำเงินเหลือง
มีจำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น
ดังฟันเฟืองแห่งพลังขับเคลื่อนไป
18คนจำนวนนักเรียน 124 คน โดยมีนายถาวรประเสริฐสัง
รักษาเกียรติประเพณีอีกวินัย
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นโรงเรียนได้รับการรับรองมาตรฐานจากสมศ.รอบที่
ศิษย์หญิงชายมีมานะ และอดทน
4 ในปี
เรียนดีมีวินัยใฝ่กีฬา
2564 เรียบร้อยแล้ว เป็นโรงเรียนต้นแบบการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นของจังหวัดร้อยเอ็ด
รักษาวัฒนธรรมนำชุมชน การเรียนรู้เรามีประสิทธิผล
เป็นศูนย์การเรียนรู้ดีเด่น
ศิษย์
ของศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น
ทุก คนสามัคคีมีน้ำใจ
เป็นแหล่งเรียนรู้ของนิสิตแพทย์จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
โรงเรียนบ้านทรงวิทยาคม
ซึ่งมาขอศึกษาดูงานทุกปี
ชาวประชาชื่นชมเหนือสิ่งใด
ผลการดำเนินงานตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม
คุณครูดีนักเรียนเก่งชุมชนร่วมใจ
2564 จนถึงปัจจุบันมีผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการและกิจกรรมที่สำคัญ
เทิดธงไว้ผู้ร้อยเอ็ด เมืองงา ม
ดังต่อไปนี้ วันที่ 9 ตุลาคม นายจรินทร์ สีบุดดี ได้รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ รางวัล คนดีศรีร้อยเอ็ด จากผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 12 พฤศจิกายน ลูกสาวของคุณครูยานิสาคดโคตรมีจิตอาสา
โรงเรียนบ้านทรงวิทยาคม
บริจาคเสื้อกันหนาวให้กับนักเรียนระดับชั้นอนุบาล
แหล่งอบรมความรู้อันฟูเฟือง
วันที่ 13 พฤศจิกายน
มุ่งผลิตเยาวชนไทยให้รุ่งเรือง
คณะครูเข้าร่วมกิจกรรมและร่วมถวายปัจจัยในบุญกฐินสามัคคีที่วัดสุนทรนิเวศบ้านซ้ง
น้ำกระเดื่องทั่วทั้งแดนไทย
วันที่
เราทุกคนลูกน้ำเงินเหลือง
24 พฤศจิกายน คณะครูทุกท่านเข้าร่วมอบรมตามโครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
ดังฟันเฟืองแห่งพลังขับเคลื่อนไป รักษาเกียรติประเพณีอีกวินัย
เพื่อจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานหรือ PA
ศิษย์หญิงชายมีมานะ
ณโรงแรมวันโอวันร้อยเอ็ด
และอดทน เรียนดีมีวินัยใฝ่กีฬา
วันที่ 25 พฤศจิกายนเป็นวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าโรงเรียนได้ประกอบพิธีถวายราชสดุดี
รักษาวัฒนธรรมนำชุมชน
และร่วมปฏิบัติกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่
การเรียนรู้เรามีประสิทธิผล ศิษย์ทุก คนสามัคคีมีน้ำใจ
6 ผู้ให้กำเนิดลูกเสือไทย
โรงเรียนบ้านทรงวิทยาคม
วันที่ 1 ธันวาคม ทางโรงเรียนได้จัดซื้ออุปกรณ์การเล่นเพิ่มเติมเพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กชั้นอนุบาล
ชาวประชาชื่นชมเหนือสิ่งใด คุณครูดีนักเรียนเก่งชุมชนร่วมใจ
วันที่ 17 ธันวาคม โรงเรียนสตรีศึกษาร้อยเอ็ด
เถิดคงไว้ผู้ร้อยเอ็ด
จัดค่ายจิตอาสาปันรักเพื่อน้อง
เมืองงาม
และมอบงบประมาณจัดทำโรงจอดรถโรงเรียนจำนวน 20,000 บาท วันที่ 24 ธันวาคม โรงเรียนจัดกิจกรรมวันคริสต์มาสโดยครูหมวดภาษาอังกฤษ ซึ่งจัดกิจกรรมนี้ทุกปี และในวันเดียวกัน ได้ทำการประเมินผลการปฏิบัติงานของครูผู้ช่วย2คน คือ ครูรัตติยาคำผุย และครูวรวุฒิจันทร์บุญเรือง วันที่ 30 ธันวาคม ภาคเช้าได้จัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับนักเรียนโดยแยกจัดกิจกรรมเป็นช่วงชั้น ในภาคบ่าย คณะครูร่วมจัดกิจกรรมวันปีใหม่ ณ ร้านอาหารบ้านสวน101 วันที่ 25 มกราคม คุณครูยานิสาคดโคตรมีจิตอันเป็นกุศลจัดทำและถวายรูปภาพแด่พระครูขันติธรรมสุนทร เจ้าอาวาสวัดบ้านทรง วันที่ 26 มกราคม จัดอบรมออนไลน์ นักเรียนแกนนำด้านการส่งเสริมสุขภาพวัยเรียน โดยศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น วันที่ 27 มกราคม กองลูกเสือสำรองได้ทำการบำเพ็ญประโยชน์ที่วัดบ้านทรง วันที่ 3 กุมภาพันธ์ ท่านผู้อำนวยการมอบรางวัลตามโครงการ 5 ห้องชีวิตมีจิตอาสาทั้ง 3 ช่วงชั้นหน้าเสาธง วันที่ 11 กุมภาพันธ์ งานปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนอนุบาลแล้วเสร็จตามสัญญาจ้าง วันที่ 12 ถึง 13 กุมภาพันธ์ คณะครูเป็นคณะกรรมการและนักเรียนร่วมทดสอบการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ชั้นป.6 และม.3 วันที่ 13 และ 16 กุมภาพันธ์ คณะครูร่วมบริจาคสิ่งของเพื่อสนับสนุนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ณ โรงพยาบาลสนามวัดบ้านอ้น 101 วันที่ 17 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 8 มีนาคม เป็นช่วงที่คณะครูทุกท่านจัดเตรียมห้องเรียน สื่อ และบรรยากาศในห้องเรียน เพื่อรอรับการประเมินตามโครงการห้องเรียนคุณภาพในระดับเขตพื้นที่การศึกษา วันที่ 4 มีนาคม ท่านผู้อำนวยการเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการดำเนินการสอบ RT ณ โรงเรียนบ้านเล้าวิทยาคาร และในวันเดียวกัน ตัวแทนคณะครูได้นำนักเรียนรับการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด -19 ณ ค่ายประเสริฐสงคราม 101 วันที่ 8 มีนาคม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทำการประเมินความสามารถด้านการอ่านหรือการทดสอบ RT และในวันที่ 8 มีนาคม นายจรินทร์ สีบุดดี ได้รับเชิญเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพวัยรุ่น แก่นิสิตแพทย์ชั้นปีที่ 4 จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ณ โรงพยาบาล101 วันที่ 9 ถึง 10 มีนาคม คณะครูรับการประเมินตามโครงการห้องเรียนคุณภาพ จากคณะกรรมการระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 15 ห้องเรียน นอกจากนี้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหรือตัวแทนยังมีกิจกรรมช่วยเหลืองานในชุมชนอย่างต่อเนื่อง ทั้งงานส่วนรวมและงานส่วนตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานสวดพระอภิธรรม งานฌาปนกิจศพแม้ไม่ได้รับเชิญ ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จนทำให้ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในระบบออนไซต์ได้ จึงทำการปรับวิธีการเรียน เปลี่ยนวิธีการสอนมาใช้ระบบ on hand ออนไลน์ และ on demand เพื่อทำให้การจัดการเรียนการสอนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตามประเด็นท้าทายในข้อตกลงของผู้บริหารสถานศึกษาที่ว่า การพัฒนากระบวนการบริหารแบบ 2A TPMLE Model เพื่อพัฒนาคุณภาพโรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคม ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ควบคู่ความปลอดภัย มีวินัยคุณธรรม นำทักษะชีวิต มีจิตอาสา และพึ่งพางานอาชีพ ขอได้รับความปรารถนาดีจากผู้บริหารคณะครู โรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคม สวัสดีครับ
โรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคม แหล่งอบรมความรู้อันฟูเฟือง มุ่งผลิตเยาวชนไทยให้รุ่งเรือง น้ำกระเดื่องทั่วทั้งแดนไทย